ถ้ารู้จักวิธีปลูกนะครับไม่ว่าจะปลูกอะไรนะครับ มือใหม่มือเก่านะครับสามารถปลูกได้หมดนะครับถ้ารู้ว่าพืชต้องการอะไรนะครับขาดสารอาหารอะไรนะครับมันเป็นโรคอะไรนะครับท่านสามารถปลูกได้หมดนะครับสวัสดีครับจากช่องบ่าวทองนะครับวันนี้ก็พามาชมพริกนะครับขี้หนูสวนที่ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อ่าถ้าท่านเข้าใจนะครับผมเข้าใจว่ามันต้องการอะไรนะครับเนี่ยแค่นี้กระถางแค่นี้นะครับ มันต้องการอะไรมันขาดสารอะไรมัน มีโรคอะไรนะครับ ท่านก็จะสามารถปลูกได้หมดนะครับ อ่าจริงๆนะครับ ไม่ต้องใช้ดินเยอะไม่ต้องใช้ดินมากนะครับ ถ้าใช้ดินมากนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็เปลืองนะครับหมายถึงว่าเนาะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อดินเขาน่ะนะครับไอ้อย่างนั้นน่ะนะครับแต่ถ้าท่านมีพื้นที่อย่างทุ่งนากว้างๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าหรือว่าท่านจะปลูกยังไงอันนี้ขอให้มีน้ำอย่างเดียวนะครับอ่าดินอย่างนี้ท่านยก ล่องได้เลยนะครับเนาะ คือผมจะอธิบายว่าอย่างนี้นะครับ การปลูกในกระถางเนี่ยนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะว่าปลูกในกระถางเนี่ย เอ๊ะมันทำไมไม่สวยเหมือนเขามันทำไมไม่สวยทำยังไงก็ไม่สวยนะครับเวลาปลูกแล้วนะครับกรุณานะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับใจเย็นๆหน่อยมันจะพึบพับไม่ได้นะครับ ไม้นะครับให้ปุ๋ยไปเจ็ดวันมันถึงจะกินนะนะครับไม่ใช่มันถึงจะกินสิมันถึงจะเห็นส่งผลออกมาทางใบนะครับให้เราได้เห็นเห็นใบเนี่ยใบยอดเนี่ยแตกขึ้นมานะครับเราตัดยอดใหม่เหมือนกันตัดยอดใหม่เจ็ดวันแปดวันถึงสิบวันนะแตกยอดมันถึงจะแทงยอดใหม่ขึ้นมาให้เราได้เห็นเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับแล้วคราวนี้พอมันแทงยอดใหม่ขึ้นมาเราทำไงครับ อ่าทำยังไงนะครับก็คือเราต้องดูนะครับว่ามันขาดสารไหมนะครับถ้ายอดไม่พุ่งหรือว่ามันมีแมลงมากินนะครับที่ยอดเขาเนี่ยนะครับ อ่าพวกมีเพี้ยไฟหรือว่าอะไรไรแดงนะครับหรือว่าจะเป็นเพี้ยขาวเพี้ยอะไรนะเพี้ยแป้งนะครับมากินเนี่ยเราก็ต้องใช้ยานะครับใช้ยาฆ่าแมลงบางคนบอกว่าใช้ไม่ใช้สารเคมีได้ไหมได้นะครับถ้าท่านมีสองสามกระถางเนี่ยท่านก็ใช้ น้ำมันพืชนะครับผสมกับ น้ำส้มสายชูหรือว่าแล้วก็ยาสูบนะครับแล้วก็สารจับใบหน่อยก็คือพวกสลงสไลด์นั่นแหละครับหรือว่าน้ำยาล้างจานนั่นแหละครับนะท่านก็ใช้ได้เลยนะครับมาฉีดพ่นใต้ใบได้เลยนะครับมีสองสามสามกระถางนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านมีเยอะนะครับอย่างเงี้ย ท่านฉีดไม่ไม่พอแล้วครับน้ำยาล้างจานสลงสไลด์เนี่ยนะครับ อ่าเราก็ต้องใช้นะครับก็คือใช้สารเคมีนะครับผมไม่ได้แนะนำว่าสารเคมีมัน อ่าอันนี้นะนะครับก็คือ ระยะที่ผมใช้เนี่ย ผมฉีดเองผมรู้จักนะครับรู้จักว่าสิบห้าวันผมถึงจะเก็บกินได้นะ ผมฉีดไปครั้งนี้นะเราฉีดไปเรารู้จักเองนี่นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับว่าพืชผักที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับอ่าพูดก็พูดเนาะนะครับก็คือโลกไม่ได้สวยมากนะครับ เราซื้อตามตลาดเนี่ยเรารู้รู้จักที่มาที่ไปไหมเราไม่รู้จักหรอกนะครับ ท่านไปซื้อนะครับท่านไปซื้อเขาเขาไม่รู้ว่าเขาฉีดวันนี้พรุ่งนี้สามวันเขาเก็บมาขายเนี่ยนะครับเราไม่รู้จักหรอกนะครับว่าเขาฉีดกี่วันนะครับเก็บมาขายกี่วันนะครับลองเอาไปตรวจดูสิครับนะลองไปตรวจที่กรมสาธารณสุขดูนะครับก็เหมือนกันละครับก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสารตกค้างเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็คือมะเขือยาวนะครับมะเขือยาวเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะอธิบายนะเป็นอย่างนี้คือด้วงตาแดงนะครับ รูอย่างนี้เลย ด้วงตาแดงด้วงตาแดงนะครับ อ่านะครับด้วงตาแดงมากินนะครับ อ่าลูกเน่า ไม่สวย อันนี้ อันนี้หนอนเจาะ เห็นไหม หนอนเจาะใช้อะไรครับ ใช้ ยาฆ่าหนอนนะครับ หนอนเจาะนี่ใช้ยาฆ่าด้วงไม่ค่อยตายนะนะครับอ่าถ้าพวกหนอนนี่ก็ต้องใช้ยาฆ่าหนอนนะครับไอ้พวกด้วงนี่ก็ใช้ยาด้วง ด้วงตาแดงเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงใช้อิมิดาก็ได้นะครับอิมิดาโคพริดนะครับนะถ้าหนอนเนี่ยก็ใช้อ่า อะไรเนาะ มันมียาฆ่าหนอนอยู่นะครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับนะ นั่นแหละครับผมถึงมาบอกว่านะครับ ถ้าเรารู้จักนะครับรู้จักว่า เราจะปลูกอะไรนะครับเราจะปลูกอะไรแล้วเรารู้จักว่ามันมีโรคอะไร มันต้องการอะไรสารอาหารเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่โตไม่ใหญ่ เราจับไม้มาหนึ่งกระถางนะครับอ่ะมาดูเลยนะครับ จับมาหนึ่งกระถางอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยอ่ะเฮ้ยมันทำไมใบไม่ใหญ่วะมันแค่มันแกนนะครับมันออกลูกแล้วด้วยนะครับอย่างนี้พึงสังเกตเลยว่า ไม่มีไนโตรเจน ก็คือปุ๋ยยูเรียนั่นเองนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเนี่ยมันออกลูกแล้วนะครับเนี่ยไม้มันใกล้จะตายนะครับก็คือธาตุอาหารมันจะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลองเติมปุ๋ยยูเรียดูนะครับฉีดพ่นอยู่เอายูเรียมาผสมน้ำฉีดดูนะครับเจ็ดวันฉีดครั้งฉีดสักสองครั้งดูนะครับ รับรองถ้าใบไม่ใหญ่นี่ให้เตะตูดเลยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้พูดตามจริงนะนะครับพูดตามจริงนะครับอ่าเพราะว่ายูเรียเนี่ยสามารถดูดซึมเป็นธาตุอาหารตัวเดียวที่สามารถ ดูดซึมเข้าทางใบได้นะครับนะฉีดพ่นก็ได้รดก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับที่จริงก็เด็ดทิ้งนะครับผม อ่าหรือจะใส่ปุ๋ย สิบหก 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 สิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้นะครับบำรุงต้นบำรุงดอกอ่าท่านไม่ต้องเด็ดทิ้งนะท่านบำรุงบำรุงลูกไปเลยนะครับนะอันนี้ก็คือเอามาบอกมาเล่ามากล่าวกันเนาะนะครับผมไม่ได้รู้มากนะครับแต่ว่าผมเป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับก็เลยแชร์ประสบการณ์ที่ ได้ลองทำมานะครับให้ท่านได้รู้จักนะครับอ่า เราฉีดเองเรารู้จักเองนะครับว่า ว่าเราฉีดอะไรไปแล้วกี่วันเราเก็บได้กินได้ผลเราถึงจะได้ผลผลิตนะครับถ้าไม่ฉีดมาดู เนี่ยเต็มเลยนะครับ อันนี้คือคือผมปล่อยนะ พริกนะครับร่วงเต็มเลยนะครับอันนี้เกิดจากแมลงวันพริกนะครับเห็นไหม ร่วงเต็มเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ร่วงเต็มเลยส่วนดอกส่วนเม็ดแดงๆนะครับผมก็เก็บไปกินอันไหนร่วงปล่อยช่างมันนะครับอันนี้ที่เรากินนะครับ อ่าส่วนไอ้ที่ ถ้ามันหนักหนาสาหัสจริงๆเราก็ต้องฉีดนะครับ บางคน ใช้อะไรนะน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ฉีดบ่อยหน่อยแต่ว่าผมก็ไม่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกน้ำส้มควันไม้นะครับเพราะว่าผมเคยฉีดแล้วมันไม่ค่อยได้ผลนะครับเนาะ เอ่อ ถ้า ถ้ามีโรงเรือนดีที่สุดนะครับโรงเรือนดีที่สุดนะครับ พริกเนี่ยป้องกันแมลงวันพริกแมลงวันทองนะครับเข้ามาเจาะมาวางไข่ในพริกก็แค่นั้นเองนะครับมันก็ไม่ร่วงแล้วนะครับมีโรงเรือนควบคุมได้สองตัวนี้จบนะครับส่วนตัวอื่นเพี้ยไฟลายแดงเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะครับพวกนั้นนะ นะ โอเคเนาะนะครับก็เอามาบอกมากล่าวกันนะครับโอ้เวลาหกนาทีแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยววันหลังจะบอกนะครับว่าหลังจากที่กระถางเล็กๆเนี่ยเรามาเปลี่ยนกระถางใหญ่เนี่ยนะครับเราเปลี่ยนยังไงบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันจะยากอะไรนะก็จับเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บเลยนะครับก็ใส่ดินใหม่เข้าไปก็เอานั่นทำเลยเนาะ มันมีเทคนิคอยู่ครับเนาะเทคนิคดีๆเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับขอบคุณครับ